สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาเจอกัน วันนี้เรามาเจอกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก่อนที่คุณครูจะมาอธิบายใบงาน คุณครูมี เพลงหนึ่งเพลงนะคะ กับท่าทางนะคะ มา ชวนเด็กๆทำนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ฟังและดูคุณครูดีๆนะคะ เอามือขึ้นมา ตบมือแปะแปะ เรียกแพะเข้ามา แพะไม่มาเอามือจับดาว จับไปข้างบนเลยนะคะ จับไปข้างบนเลย ตบมือแปะแปะ เรียกแพะเข้ามา แพะไม่มาเอามือจับผม นี่จับหรือยังคะ จับผมหรือยัง ตบมือแปะแปะ เรียกแพะเข้ามา แพะไม่มาเอามือจับหู เก่งมากค่ะ ใครทำได้นะคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากเลยนะคะ เรามาถึงขั้นตอนใบงานของเราวันนี้นะคะ หน่วยหนูทำได้นะคะ หนูทำได้ นี่เด็กๆเห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย มองเห็นใบงานของเราไหมคะ นี่นะคะคำสั่งนะคะ บอกว่าให้นักเรียนระบายสีภาพที่แตกต่างกันนะคะ แตกต่างจากภาพอื่นๆให้สวยงาม เราจะมา ช่วยกันนะคะ ดูรูปภาพแล้วก็แยกประเภทของภาพสิคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เอาละ ภาพที่หนึ่งให้นักเรียนหยิบสีขึ้นมาเลย สีอะไรก็ได้นะคะที่เด็กๆชอบนะคะ ตามใจเด็กๆเลย วันนี้คุณครู ขอเป็นสี แดงนี่เรดสีแดงนี่เองนะคะเรดสีแดง บรรทัดแรกเลย นะคะ เด็กๆเห็นภาพอะไรบ้างเอ่ย เห็นภาพอะไรบ้างคะ อันนี้ภาพอะไร แอปเปิลใช่ไหมคะ เป็นภาพแอปเปิล กล้วย ตู้รับจดหมาย แล้วก็ส้ม ใช่ไหมคะ แอปเปิลเป็นผลไม้ กล้วยเป็น ผลไม้ ตู้เก็บตู้รับจดหมายก็เป็น ของใช้นะคะเป็นของใช้ และสุดท้าย ส้มเป็นอะไรคะ เป็นผลไม้ มีอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นเขา ติ๊กตอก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  ตู้รับจดหมายใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ยถ้าใช่นะคะเด็กๆก็ระบายสีตู้รับจดหมายไป นี่เลย ชึบ ระบายสีชึบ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  เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะนักเรียนดูต่อเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ
อันนี้เป็นผักเห็ดลาแมวสุนัขเห็ดเป็นอะไรเอ่ยเห็ดเป็นผักนะคะเห็ดเป็นผักลาเป็นสัตว์แมวเป็นสัตว์สุนัขเป็นสัตว์อะไรที่แตกต่างจากคนอื่นอะไรที่แตกต่างจากเพื่อนถูกต้องค่ะเก่งมากเลยเห็ดนั่นเองเด็กระบายสีเห็ดไปนี่นะคะ เด็กสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะเปลี่ยนสีได้นะต่อไปนี่ต่อไปเป็นข้อนี้ชุดแรกเป็นกระโปรงใช่ไหมคะสองเป็นเสื้อกางเกงและก็ว่าวนั่นเองนะคะเสื้อชุดกระโปรงเป็นของใช้นะคะของใช้เสื้อเป็นของใช้กางเกงเป็นของใช้นะคะแล้วก็ว่าวเป็นของเล่นนะคะเด็กอันไหนเอ่ยอันไหนที่แตกต่างจากเพื่อนถูกต้องค่ะเก่งมากเลยเด็กระบายไปที่ว่าวนะคะแตกต่างจากเพื่อนนะคะข้อต่อไปนะคะต่อไปเป็นเด็กผู้ชายมีน้องด้วยมีเรือดำน้ำแล้วก็มีคุณตาเด็กอันนี้เป็นคนน้องก็เป็นคนเรือดำน้ำเป็นอะไรนะเป็นของใช้นะเป็นของใช้ต่อไปคุณตาก็เป็นคนนะคะเป็นอะไรที่ต่างกันใช่แล้วนี่เลยเรือดำน้ำเองแตกต่างจากเพื่อนนะคะนี่จึ๊บระบายสีเลยนี่เปลี่ยนสีได้นะเปลี่ยนสีได้นะคะต่อไปเก้าอี้โต๊ะตู้แล้วก็เลมอนเลมอนเลมอนมะนาวนะคะโต๊ะเป็นของใช้โต๊ะเป็นของใช้ตู้เป็นของใช้ส่วนเลมอนนี้เป็นผลไม้เป็นผลไม้เองระบายสีเลยระบายไป นี่นะคะนี่สุดท้ายนะคะข้อสุดท้ายรถสร้อยแล้วก็รถแทรกเตอร์แล้วก็รถอะไรที่ต่างกันนะใช่แล้วสร้อยนั่นเองนักเรียนระบายสีสร้อยเลยนี่ เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วเห็นเลยเห็นไหมคะ
ถ้านักเรียนทำเรียบร้อยแล้วนะคะก็เก่งมากๆเลยนะปรบมือให้ตัวเองหน่อย ก่อนจบการคลิปนี้นะคะคุณครูขอ ร้องเพลงกับเด็กๆอีกหนึ่งครั้งนะ ใครพร้อมแล้วนะคะยกมือขึ้นมา ตบมือแปะแปะ เรียกแพะเข้ามา แพะไม่มาเอามือจับข้าง ตบมือแปะแปะ เรียกแพะเข้ามา แพะไม่มาเอามือจับไหล่ นี่ ตบมือแปะแปะเรียกแพะเข้ามา แพะไม่มาเอามือกอดอกจุ๊บ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆนะคะคนไหนที่ดูจนจบคลิปแล้วนะคะแล้วก็ทำตามคุณครูด้วยนะคะก็ขอปรบมือ ปรบมือให้เด็กๆเลยนะคะวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วคุณครูเปิ้ลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย